สวัสดีครับผมอยู่กับผมที่สวนปาล์มนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นมีดฝานกล้วยนะครับผมตัวใหม่ใบมีดใหญ่กว่าเดิมนะฮะตัวนี้คือใช้งานแล้วนะครับผมคือว่าใช้ดีมากเลยมาบอกต่อนะครับผมเผื่อใครต้องการอยากได้ไปไว้ใช้งานนะครับผมถางหญ้าชักตองตัดแต่งกิ่งไม้วันนี้ นะฮะผมจะมาทดลองกับกิ่งปาล์มให้ดูนะฮะใหญ่ๆแบบนี้มา ใกล้เลยครับพี่แอดมินนะครับผมนี่นะฮะ กิ่งแบบนี้ก็ตัดทีเดียวนะครับผม ความคมนะผมคมแค่ไหนนะฮะ นี่เนียนๆนะฮะใบมีดนะครับผม ไม่บิดง่ายนะผมไม่งอด้วยนะฮะ นี่ นะฮะซอยท่อนปาล์มได้เป็นท่อนแบบนี้นะครับผม ดูอีกทีนะครับผม นี่ กิ่งใหญ่มากนะครับ นะฮะ เนียนๆเลยนะครับผม ซอย ได้แบบนี้เลยนะฮะ นี่ ไม่มีบินนะครับรุ่นนี้ คือผมทดลองใช้แล้วนะผมใช้ดีจริงนะครับผมเลยมาบอกต่อนะผมเผื่อใครต้องการอยากได้ไปไว้ใช้งานนะผมราคานะผม199 บาทจะส่งฟรีนะผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่ฮะ1เล่ม199 บาทครับผมใครสนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะผมสวัสดีครับ